อาจารย์หนุ่มจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และนายสมัครสุนทรเวชซึ่งเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้นที่แตกแถวออกมาแสดงบทบาทรับใช้ราชสำนักอย่างเต็มที่โดยทำการประสานงานกับกลุ่มขวาจัดในขณะนั้นอย่างชัดเจนเพื่อเตรียมการล้มรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและกวาดล้างขบวนการนักศึกษาซึ่งราชสำนักเชื่อว่าเชื่อมั่นว่ากลุ่มนักศึกษาหัวก้าวหน้าได้ร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเพื่อโค่นล้มระบอบกษัตริย์ซึ่งเป็นอันตรายแก่ราชสำนักและไม่อาจจะปล่อยไว้ได้แล้วแต่หม่อมราชวงศ์เสนีนายกก็ไม่ตอบสนอง บทบาทของนายสมัครในฐานะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยได้เคลื่อนไหวเป็นเครือข่ายกับนายธานินทร์และกลุ่มมวลชนขวาจัดต่อต้านนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชที่อ่อนแอเกินไปที่จะปราบปรามขบวนการนักศึกษาอีกทั้งยังแสดงความโลเลที่จะปกป้องราชสำนักโดยประกาศนโยบายเศรษฐกิจว่าเป็นสังคมนิยมอ่อน ตามกระแสสูงของแนวคิดสังคมนิยมในขณะนั้น สัญญาณโค่นล้มรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชจึงเกิดทั้งๆที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่รับใช้ราชสำนักมาแต่ต้นแต่ในสถานการณ์ขณะนั้นไม่อาจตอบสนองเป้าหมายทางการเมืองของราชสำนักได้ และแล้วสถานการณ์ก็ถูกสร้างขึ้นจากสื่อเครื่องมือสำคัญของราชสำนักโดยเฉพาะสถานีวิทยุยานเกราะประสานกับกลุ่มขบวนการ ทางการเมืองขวาจัดทั้งหมดอาทิเช่น กระทิงแดง นวพล ลูกเสือชาวบ้านและส่วนราชการคือตำรวจ ตำรวจตระเวนชายแดนทหารก็ประสานงานกันระดมล้อมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเข่นฆ่านักศึกษาประชาชนอย่างโหดเหี้ยมในวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า แล้วพลเรือเอกสงัด ชลออยู่ ลุงของภรรยาพลเอกวินัยพัทยกุลแกนนำคมช.ที่ยึดอำนาจเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ก็ยึดอำนาจล้มรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชแล้วนายธานินทร์ไกรวิเชียรก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีบนคราบเลือดที่นองสนามหลวงพร้อมคู่หูคนสำคัญคือนายสมัครสุนทรเวชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เหตุการณ์ทรยศของนายสมัครสุนทรเวชที่กระทำต่อพรรคประชาธิปัตย์เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ทางการเมืองของราชสำนักที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองห้าหนึ่งเก้า ก็คล้ายกับกรณีการทรยศของนายเนวินชิดชอบที่ทรยศต่อพันตำรวจโททักษิณเพื่อไปหนุนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าห้าหนึ่ง ตามความประสงค์ของราชสำนักเหตุการณ์ หก ตุลาคมได้สร้างความเครียดแค้นให้แก่ปีกซ้ายของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีหัวก้าวหน้าโดยมีนายชวนหลีกภัย สสตรัง นายวีระมุสิกพงศ์ สสกทม และนายสุรินทร์มาศเสด็จ สสนครศรีธรรมราช เป็นแกนนำ ได้กล่าวประณามนายสมัครสุนทรเวชโดยให้ฉายาใหม่ว่าไอ้ซ่าจอมเนรคุณ และมีการกล่าวกระทบกระเทียบ ภายในพรรคประชาธิปัตย์ถึงราชสำนักที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สังหารโหดโดยนายสุรินทร์มาสดิษฐ์ได้เกิดช็อกเส้นโลหิตในสมองแตกเป็นอัมพาตนอนป่วยจนถึงแก่ชีวิต เหตุการณ์ทางการเมืองนี้ดังนั้นการที่สังคมและนักวิชาการมักจะประณามนักการเมืองว่าไม่มีอุดมการณ์ชอบย้ายพรรคหาประโยชน์เฉพาะตัวนั้นแท้จริงเป็นการมองปัญหาด้านเดียวและเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า ภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่นี้ นักการเมืองเป็นเพียงของเล่นของราชสำนักที่กษัตริย์จะบีบบังคับเอาอย่างไรก็ได้เพื่อสนองตอบการบริหารอำนาจของพระองค์โดยไม่สนใจว่าระบอบประชาธิปไตยจะเดินไปตามครรลองหรือไม่และก็ไม่สนใจว่านักการเมืองเลวหรือดีแต่ขอให้ยินยอมก้มหัวรับใช้อำนาจทางการเมืองของราชสำนักก็แล้วกัน ดังนั้นภายใต้ร่มเงานี้ภาพลักษณ์ของนักการเมืองที่ดีในในระบบ เลือกตั้งจึงถูกใส่ร้ายป้ายสีจนเสียหายไปทั้งระบบและเปิดทางให้นักการเมืองเลวขยายบทบาทและฉกชิงผลประโยชน์ได้โดยมิชอบและยากที่นักการเมืองที่ดีที่มีอุดมการณ์เพื่อประชาชนจะยืนอยู่ได้แม้หากนักการเมืองที่มีอุดมการณ์จะแข็งจะแข็งขืนยืนหยัดตามอุดมการณ์เพื่อประชาชนของตนก็จะถูกป้ายสีว่าเป็นผู้ไม่จงรักภักดีและไม่มีแผ่นดินจะอยู่เช่นนายปรีดีพนมยงค์ พันอาบ พันโทพยมจุลานนท์บิดาของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายป่วยอึ้งภากรที่ผ่านมาเป็นต้น รายล่าสุดก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตร สุดท้ายเหตุการณ์ฆาตกรรมการเมืองที่สะเทือนขวัญคนทั้งโลก เมื่อ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า ก็กลายเป็นคลื่นกระทบฝั่งหาคนผิดไม่ได้ซึ่งไม่ต่างจากเหตุการณ์เข่นฆ่าประชาชนในเวลาก่อนและหลังเช่นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก และเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าสามห้า ก็ไม่มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดที่ฆ่าประชาชนและล่าสุดก็ทำนายได้ว่าการก่อจลาจลยึดอำนาจยึดทำเนียบรัฐบาลยึดสถานีโทรทัศน์ช่อง เอ็น บี ที และยึดสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยรวมตลอดถึงการฆาตกรรมในเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดคนบาดเจ็บล้มตายเพียงเพื่อจะทำลายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งไม่เป็นที่โปรดปรานของราชสำนักก็จะไม่มีการสอบสวนนำคนผิดมาลงโทษทั้งสิ้นนี่คือตัวอย่างเชิงประจักษ์ของอำนาจในระบอบการปกครองที่เรียกว่า สมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ หลังจากนายธานินทร์ ไกรวิเชียรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีตามความประสงค์ของราชสำนักแล้ว ธานินทร์ก็สะท้อนแนวคิดของราชสำนักที่ต้องการระบอบประชาธิปไตยที่มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างไปจากตะวันตก คือเป็นประชาธิปไตยแบบคลั่งชาติขวาจัด โดยยึดอุดมการณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยนายธานินทร์ได้ประกาศขอเวลาอยู่ในอำนาจ สิบสอง ปี โดยไม่ให้มีการเลือกตั้ง เพื่อจะใช้เวลาฝึกฝนเยาวชนให้มีอุดมคติดังกล่าว แต่สุดท้ายอยู่ได้ประมาณ สิบสอง เดือน ก็ถูกคณะทหารนำโดยพลเอก นำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ คนเดิมเป็นหัวหน้า แต่คนคุมกำลังจริงคือพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ เลขาธิการคณะปฏิรูปการปกครองทำการยึดอำนาจโค่นล้มรัฐบาลของราชสำนักลง ซึ่งทำให้พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลไม่พอพระทัยอย่างยิ่ง โดยแสดงออกทันทีในขณะนั้น โดยตั้งให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรนายกรัฐมนตรีมือเปื้อนเลือดเป็นองคมนตรีตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ และต่อมาพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็ครองอำนาจอยู่ได้ประมาณสามปี ก็ถูกโค่นล้มด้วยพลังมวลชนนำโดยนายไพศาล ธวัชชัยนันท์ ประธานสหภาพแรงงานการไฟฟ้านครหลวง ปลุกระดมประชาชนเดินขบวนขับไล่ เนื่องจากรัฐบาลอนุญาตให้ขึ้นราคาน้ำมัน ขณะนั้นราคาน้ำมันถูกควบคุมไม่ใช่ไม่ใช่ลอยตัวเหมือนทุกวันนี้ และทำให้รถเมล์ขึ้นราคา ห้าสิบ สตางค์ เป็นผลให้พลเอกเกรียงศักดิ์ต้องลาออกจากนายกรัฐมนตรี ซึ่งพลังมวลชนที่เดินขบวนนั้นก็เป็นเพียงเงื่อนเพียงแต่เงื่อนไขสร้างความชอบธรรมที่จะขับไล่พลเอกเกรียงศักดิ์เพื่อให้บทละครการเมือง แนบเนียนเท่านั้น แท้จริงแล้วผู้ที่ทำให้พลเอกเกรียงศักดิ์ต้องตัดสินใจลาออก ก็คือคนที่ชื่อพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ที่ราชสำนักสนับสนุนในฐานะผู้บัญชาการทหารบกที่กลุ่มทหารยังเติร์ก ผู้คุมกำลังตัวจริงหันหลังกลับจากพลเอกเกรียงศักดิ์มาหนุนพลเอกเปรม แล้วนายกคนใหม่ก็คือพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ พลเอกเปรมติณสูลานนท์นายทหารที่ใกล้ชิดราชสำนักและผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญตัวจริงจากอดีตถึงปัจจุบันได้เริ่มฉายฉายแสงตั้งแต่เป็นแม่ทัพภาคที่สอง คุมกำลังทหารภาคอีสานพื้นที่อันตรายที่สุดในการสู้รบกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ถูกดึงตัวเข้ามาอยู่ส่วนกลางจนเป็นผู้บัญชาการทหารบกและเข้ามาอยู่ในตำแหน่งทางการเมืองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในที่สุดต่อจากพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ในปี สองห้าสองสาม ในช่วงเส้นทางทางการเมืองของพลเอกเปรม ตั้งแต่ก่อนและหลังปี สองห้าสองสาม เป็นช่วงเวลาที่ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญคนเดิม อย่างเช่นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอยู่ในช่วงปลายชีวิต เป็นช่วงเวลาที่ผู้มีบารมีทั้งสองทับซ้อนอำนาจกันอยู่ ดูเหมือนว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์จะตกอันดับอับแสงเสียแล้ว ในขณะนั้นเราจึงเห็นภาพข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างบุคคลทั้งสองอยู่เสมอ แต่ส่วนมากจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่ทิ่มแทงอย่างรุนแรงต่อพลเอกเปรมในเชิงประชดประชันเกี่ยวกับแนวทางความจงรักภักดีของพลเอกเปรมจนสิ้นชีวิตของท่าน แต่ก็ไม่อาจขัดขวางเส้นทางอำนาจของพลเอกเปรมได้ การสร้างนิยายทางการเมืองเพื่อเสริมสร้างบารมีให้ตัวเอง